สะดวกเป็นแบบให้ไหมด้วยไหมครับ
ได้ได้ได้ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
ได้แล้ว พี่ ชื่ออะไรครับ
ชื่อทีมครับ
คุณทีม
ครับ
อยู่ที่นี่ทุกวันไหมฮะ
อ๋อผมทำงานที่
ทำงานอยู่ที่นี่เลย
ใช่ครับ
ถ้า จะมาเจอคุณทีมมาที่นี่ได้ฮะร้านอะไรนะ
Photo Cafe and Photo Hotel ครับ
Photo Cafe Photo Hotel ได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่เป็นแบบให้ผมสัก2-3ช็อต
ได้ได้
ได้ ผมขอนั่งตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ
ได้
นั่งตรงนี้ นั่งไขว่ห้างเท่ๆเลยพี่
ได้ ให้ผมถอดอันนี้ ใส่ไว้
ใส่ไว้ดีกว่า
ใส่
ไขว่ห้างแล้วก็
ได้
ดี โอเค มองกล้องหน่อยครับ โอเค ได้แล้วช็อต
เดี๋ยวเอา
พี่ยืนส่องกระจกตรงนี้นะยืนตรงผม
ได้
แล้วก็ส่องกระจกนี้ ดีดี โอเค ตรงไหนที่สมมติมาร้านแล้วต้องถ่ายรูปไหมพี่ตรงไหนตรง
ส่วนใหญ่จะเป็น โซน ตรงเมื่อก่อนก็จะถ่ายกันแถวๆเนี้ยครับแต่ว่าตรงนี้ก็ถ่ายได้ถ่ายมุม
เดี๋ยวพี่
แต่ว่ามันจะดู
อย่างนี้ก็ได้ครับเดินขึ้นบันไดแล้วก็หันหลังมามอง
ได้
โอเค3 2ไปเลย เดินขึ้นไปแล้วก็หันมา เดินขึ้นไปแล้วหันมา ขอบคุณครับ
ครับ
พี่คุณ
ทีมครับ
ที่ฝาก IG หน่อยครับ
อ๋อได้ครับ IG ทีมสล็อตนะครับ Follow ผมได้ครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ เรียบร้อย
ช่องผม ดูเยอะพี่
ได้
ตามมาแน่นอน
<laughs> วันนี้ผมก็ไม่เคยทำอย่างนี้ผมแบบว่าไม่รู้จะทำไงครับ
ขอบคุณครับ